วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
ผู้เข้าประกวดหมายเลขต่อไปครับหมายเลข 44 นายนันทิพัฒน์นามดีน้องโยครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขต่อไปนะคะหมายเลข 45 นายปัณพัฒน์วงศารัตนสินน้องไตเติ้ลค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขต่อไปหมายเลข 46 นายสุรศักดิ์จอมอินตาน้องน็อตครับ
และผู้เข้าประกวดหมายเลขต่อไปนะคะหมายเลข 47 นายภานุวัฒน์อินทิศักดิ์น้องแบงค์ค่ะ
และผู้เข้าประกวดหมายเลขต่อไปหมายเลข 48 นายอนุพันธ์ใจตรงน้องอนุครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขต่อไปนะคะ หมายเลข 51 นายปิยบุตรสิริฤทธิภักดีนะคะ น้องบรุ๊คค่ะ และผู้เข้าประกวดหมายเลขต่อไปค่ะ
หมายเลข 53 นายทิติพัฒน์รุ่งเรืองเลิศน้องเอิร์ธครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขต่อไปนะคะ หมายเลข 54 นะคะ นายทิติวัฒน์อ่อนตะไคร้น้องเนสค่ะ
และผู้เข้าประกวดหมายเลขต่อไปหมายเลข 55 นายณัชศาสตร์สกลกิติวัฒน์หรือน้องท็อปครับ
ผู้เข้าประกวดนะคะ หมายเลขต่อไป หมายเลข 56 ค่ะ นายนฤเบศสุขคูณน้องหมีภูค่ะ
นายฐานพิพัฒน์ชัยพาอนันต์น้องอัพครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขต่อไปหมายเลข 60 ค่ะ นายณัฐวุฒิลือโฮงนะคะ หรือว่าน้องณัฐค่ะ
และตามมาด้วยผู้เข้าประกวดหมายเลข 61 นายฉัตรเฉลิมวงศ์ไพรัตน์น้องแจ็คครับ
ผู้เข้าประกวดนะคะ หมายเลขต่อไปหมายเลข 62 นายจุลพัฒน์สิทธิสอนน้องเฟรชชี่ค่ะ
และผู้ประกวดหมายเลขต่อไปหมายเลข 63 นายอัยการเบี้ยจรัสน้องเต้ครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขต่อไปนะคะ หมายเลข 66 นายบุญยฤทธิ์หล่อเมืองทองนะคะ หรือว่าน้องภูค่ะ
และผู้เข้าประกวดหมายเลขต่อไปหมายเลข 67 นายสุภสินวิรัชชัยน้องเอสครับ
และผู้เข้าประกวดหมายเลข 68 เป็นคนสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือนายกรพิสิทธิ์วิมานไพจิตรน้องซิลเวอร์ค่ะ หลังจากที่หมายเลข 67 เดินโชว์ตัวเรียบร้อยนะคะ ก็ขออนุญาตประกาศรางวัลสำหรับรางวัลพิเศษขวัญใจ Lion EV ที่จะได้รับรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า EV 1 คันนะคะ
ใช่แล้วแหละครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ นี่คือโฉมหน้าของหนุ่มหล่อผู้เข้าประกวดเทพบุตรสลุงหลวงในค่ำคืนนี้ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดเทพบุตรสลุงหลวงทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
หลังจากนี้ขอหนุ่มๆถอยหลังนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าเราจะขออนุญาตเริ่มจากการประกวดรางวัลขวัญใจ Lion EV กันก่อนในโอกาสนี้เรียนเชิญผู้มอบรางวัลของเราค่ะ
ขอเรียนเชิญคุณฉัตรณภัทรบัวล้อมผู้อำนวยการกองประกวด Mr. Universe Thailand ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณฉัตรณภัทรด้านบนเวทีครับ
วันนี้ได้มอบขวัญใจ Lion EV ให้กับคนที่เป็นขวัญใจ1รางวัลสำหรับเทพบุตรและคนที่ได้คว้ารางวัลเทพบุตรเทพธิดาก็จะได้คนละ1คันด้วยเท่ากับวันนี้จัดให้3คันเลยทีเดียวนะคะ
แน่นอนครับเราได้เฟ้นหาสำหรับขวัญใจ Lion EV เป็นที่เรียบร้อยและในโอกาสนี้ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดเทพบุตรสลุงหลวงหมายเลข
หมายเลข 18 ค่ะ นายสุภวิทย์วงศ์ฟูหรือว่าน้องเจมส์นะคะ
นี่คือหนุ่มหล่อหน้ามนหน้าใส จากจังหวัดลำพูนนะครับนี
ค่ะน้องเดินไปรับรางวัลเลย่ลูกเชิญเลยนะคะได้ EV 1 คันนะคะเป็น Lion EV
ใช่ครับ
และได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ Lion EV ด้วย
โอ้โห
นะคะ
หลังจากน้องเจมส์ได้รับรางวัลรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าน้องเจมส์จะขี่รถจักรยานยนต์ไฟฟ้ากลับลำพูนเลยนะครับ
<laughs> ขับกลับลำพูนได้เลย ขอบพระคุณผู้มอบรางวัลใจดีของเราไม่ได้มอบให้แค่น้องเจมส์คนเดียวนะคะแต่คนที่คว้าตำแหน่งเทพบุตรและเทพธิดาก็จะได้คนละ1คันนะคะ
ใช่แล้วครับ ขอเสียงปรบมือร่วมยินดีกับน้องสุภวิทย์วงฟูหรือว่าน้องเจมส์ครับขอขอบคุณ คุณฉัตรณภัทรบัวล้อมผู้อำนวยการกองประกวด Mr. Universe แห่งประเทศไทยจะได้มอบรางวัล Lion EV ให้กับน้องเจมส์ครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงแล้วก็ขอบพระคุณเทพบุตรเทพธิดาสลุงหลวงปี 66 ด้วยนะคะต่อจากนี้จะเป็นการประกวดประกาศผู้เข้ารอบ 30 คนสำหรับเทพบุตรสลุงหลวงนะคะใครที่มีรายชื่อเหมือนเดิมเลยเดินออกมาด้านหน้าได้เลยนะคะ
ขอเชิญน้องเจมส์กลับประจำที่ของน้องเจมส์ได้เลยนะครับเอาละครับ และต่อจากนี้เราจะประกาศผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบ 30 คนสุดท้ายสำหรับผู้เข้าประกวดเทพบุตรสลุงหลวงครับ
ผู้ที่ผ่านเข้ารอบเป็นคนแรกขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 4 ค่ะ นายอาริชนทาจีน้องไตเติ้ลค่ะ
น้องไตเติ้ลออกมาข้างหน้า 2 ก้าวเลยนะครับ และผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 19 ครับ นายอธิปัตย์เกตปรินน้องกฤษครับ
และขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ผ่านเข้ารอบเป็นคนถัดไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 39 ค่ะไรอันบัญญาแม็กเช
ว้าว และผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 36 นายชโยดมพงษ์อัมพันธ์น้องฟลุ๊กครับ
และผู้ที่ผ่านเข้ารอบหมายเลขต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 29 ค่ะนายจารุกิจแก้วบุญเรืองท็อปแท็กค่ะ
คนต่อไปครับที่ผ่านเข้าสู่รอบ 30 คนสุดท้ายขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 41 ครับนายธนภูมิมณีรัตน์น้องภูมิ
และหมายเลขต่อไปที่ผ่านเข้ารอบขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 1 ค่ะนายพานุเมธจาวลาป้าแปงค่ะ
และคนต่อไปครับขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 18 ครับนายสุภวิทย์วงศ์ฟูน้องเจมส์
และผู้ที่ผ่านเข้ารอบเป็นคนต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 38 นายสุรทินงามเจริญน้องเหนือค่ะ
หมายเลขต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 5 ครับนายสวรัญญพัฒน์ปัญญาฟูน้องอิกครับ
และผู้ที่ผ่านเข้ารอบเป็นคนต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 22 นายกิติพัฒน์คงสบายน้องปิ๊กค่ะ
คนต่อไปครับขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 31 นายชาติชายจันทราชน้องออฟครับ
และผู้ที่ผ่านเข้ารอบเป็นคนต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 17 นายชัยวัฒน์เอ่งชวดที่ลอสู้
หมายเลขต่อไปที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 7 ครับนายธรรมรักษ์พรหมรัตน์น้องปังครับ
และผู้ที่ผ่านเขาเป็นคนต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 27 ค่ะศิรวิทย์วงวังน้องไก่ค่ะ
ท่านต่อไปที่ผ่านเข้าสู่รอบ 30 คนขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 3 ครับนายพิชพงศ์ผิวมณีน้องไบรท์ครับ
และลำดับต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 15 ค่ะนายคณิตพลหล่อเมืองทองน้องพีค่ะ
และขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 33 นายจตุพรพีพระแสนน้องกีตาร์ครับ
และขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 8 ค่ะ นายคุพงษ์ชำนาญยงน้องก้องค่ะ
เอาละครับ ท่านต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 32 นายณัฐพรปาคำวังน้องเบียร์
และลำดับต่อไปนะคะ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 34 นะคะ นายสุขุมนันท์กองฉันทะน้องขนุนค่ะ
ว้าว หมายเลขต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 53 นายทิติพัฒน์รุ่งเรืองเลิศน้องเอิร์ธครับ
และผู้ที่ผ่านเข้ารอบเป็นคนต่อไป ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 61 ค่ะ นายฉัตรเฉลิมพงษ์ไพรัตน์น้องแจ็คค่ะ
และหมายเลขที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 44 นายนันดิพัฒน์นามดีน้องโยครับ
ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 55 ค่ะ นายณัฐศาสตร์สกลกิติวัฒน์น้องท็อปค่ะ
และขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 42 นายธนกรรัตนสิทธิ์นายน้องเฟียสครับ โอ้โห
ตอนนี้เหลือแค่ 4 คนนะคะ
4 ที่นั่งแล้วนะฮะ
4 ที่นั่งและลำดับต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข
โอ้โห
54 ค่ะ นายนิติวัฒน์อ่อนประไขน้องเนสค่ะ
และผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 47 ครับ นายพานุวัฒน์อินทิศักดิ์น้องแบงค์ครับ
สองคนสุดท้ายเท่านั้นนะคะ คนต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 45 ค่ะ ปัณพัฒน์วงศารัตนสินไตเติ้ล
และคนสุดท้ายสำหรับผู้เข้าประกวดเทพบุตรสลุงหลวงที่ผ่านเข้าสู่รอบ 30 คน ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 51 ครับ นายปิยบุตรสิริฤทธิภักดีน้องบรูคครับ
ขอแสดงความยินดีกับทั้ง 30 หมายเลข และก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะสำหรับน้องๆที่เหลือเป็นอย่างสูง ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เติมเต็มทำให้งานสลุงหลวงของเรายิ่งใหญ่จากใจชาวลำปางขอบพระคุณนะคะ เชิญน้องๆที่เหลือพักผ่อนได้เลยขอบพระคุณค่ะ
ลงไป ได้เลยครับ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆที่เหลือด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
และต่อไปเราจะขออนุญาตให้น้องๆได้เดินให้กับคณะกรรมการของเราได้ชม
ครับ
เพื่อให้คณะกรรมการได้ให้คะแนนทันที ก่อนที่รอบที่2ขึ้นมาปุ๊บเราจะประกาศผลทันทีว่า10คนสุดท้ายจะเป็นใคร เริ่มจากหมายเลข1ค่ะ
นายพานุเมสวนจาวลาน้องป่าแป่งครับ พานุเมธนะครับ จาวลานะครับ น้องป่าแป่งครับ เชิญเลยครับ
ค่ะ ที่เหลือขออนุญาตถอยหลังสัก2ก้าวนะคะ
ใช่เลยครับ เชิญหมายเลข1นะฮะ เดินเชิญตัวต่อหน้าคณะกรรมการของเรา ขอเสียงปรบมือให้กับป่า
เพลินสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
รำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวๆงามแท้รำไพเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเพลียวพลิ้วปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนสายยายขวาเลินคลายคนพันคลอควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโนนเนี่ยจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโนนเนี่ยจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ